เมื่อถึงช่วงเวลาที่เราเนี่ยอยากจะมีโชคมีลาภเนี่ย เราเนี่ยต้องเปิดดวงตัวเองก่อน เวลาที่จะเปิดดวงตัวเองเนี่ยนะ ง่ายๆเลย เรานึกถึง บุญบารมีที่เคยสร้างมาอย่างบางคนบอก รำลึกได้แค่ชาตินี้อาจารย์ เคยทำนุบำรุงพระศาสนาเคยทำนุบำรุง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ นั่นแหละ ขอ เอา บุญขอเอากุศลขอเอาอานิสงส์ที่เราอ่ะ เคยทำความดีทั้งหลายเอาแบบที่ระลึกได้ก่อนนะ เอาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยใช่ไหมพวกเรา หลายๆคนเลยส่วนมากเลยก็พอจะนึกได้แหละตัวเองเคยทำคุณงามความดีอะไรเอาไว้ เอาคุณงามความดีที่เราอ่ะเคยทำเนี่ย ขอให้มันหนุนนำเราอันนี้คือสิ่งที่เราพึงทำได้เนาะ อย่างที่สอง ให้รำลึกก่อนว่า อ๋อคุณสมบัติประจำวันเกิดของเราอ่ะ ที่ดีๆอ่ะขอให้เอามาใช้ แต่ละวันเนี่ยมีคุณสมบัติประจำวันเกิดที่ดีแตกต่างกันไปนะ อย่างวันจันทร์เนี่ย ขอให้ คุณสมบัติของคนวันจันทร์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่อ่ะ นั้นถ้าใครเกิดวันจันทร์เนี่ย อธิษฐานจิตเลย ขอโชคลาภ ก้อนใหญ่คนวันจันทร์นะ ชอบได้แบบเน้นๆ คืออาจจะไม่บ่อยแต่ได้ที่แบบเน้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนมหาโชคแบบนี้ คือเทียนมหาโชคเนี่ยอาจารย์มีเอาไว้เนี่ยให้พวกเราได้ส่งชื่อสกุล นะ มาอธิษฐานจิต คือเงินเนี่ย จะได้จากทั้งสองทาง อย่างเทียนสีแดงเนี่ยจะได้จากการเสี่ยงโชค เทียนสีเหลืองจะได้จากการเจรจาขายหรือการได้เงินจากทางอื่นๆดังนั้นไม่ว่าเงินเราจะเปิดเข้าทางไหนเนี่ยเทียนมหาโชคสองเล่มเนี่ยที่เราส่งชื่อสกุลมา ก็จะเข้าทั้งสองด้าน อังคาร ขอให้ได้โชคลาภ จากความเด็ดเดี่ยว เวลาที่อังคารไม่ลังเลใจเนี่ยมักจะได้ เน้นๆนะดังนั้นเวลาที่เราเด็ดเดี่ยวมากๆเราจะได้โชคลาภดี ดังนั้นเวลาส่งเทียนมหาโชคมาให้อาจารย์ จุดเนี่ย เมื่ออาจารย์จุดแล้วส่งวิดีโอให้เราอธิษฐานจิตเราเด็ดเดี่ยวไปเลยนะ พุธ พุธเนี่ยจะได้แบบเรื่อยๆเพราะพุธโดยลักษณะแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เสี่ยงโชคอย่างเดียวพุธ ทำมาหากินค้าขายเก่งก็จะได้เงินแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนั้นพุธนี่ขอแบบได้เงินทุกวันนะได้แบบมากน้อยมีแต่ว่าได้ทุกวันเนี่ยพุธเนี่ยจะพิเศษหน่อย พฤหัสนะ พฤหัสได้เงินเพราะความกล้ากล้าเสี่ยงกล้าลงทุนแล้วกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะเสี่ยงโชคว่างั้นเถอะ ขอแบบนั้นนะเวลาส่งชื่อสกุลให้อาจารย์แล้วตัวเองก็มีกล้าที่จะ เหมือนกับว่าไปคว้าเอาไว้ทุกด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นเงินจากการเสี่ยงโชคเงินจากการลงทุนเจรจาค้าขาย สุขได้จากการพูดการจาการสื่อสารการไปปรากฏตัวสุขเสน่ห์แรงอยู่แล้วจะไปเสี่ยงโชคเนี่ยนะบางทีนะ ปากเนี่ยพูดขออธิษฐานบนบานศาลกล่าวได้ผลดี นะไปคุยกับคนก็มีเสน่ห์คนมีเสน่ห์นะเดี๋ยวก็มีเงินมีทองมาทำอย่างนั้นนะเสาร์เนี่ยจะเป็นที่โปรดปรานนะของเจ้าที่เจ้าทางมากดังนั้นเวลาที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนมหาโชคแล้วเนี่ย ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่มเข้ามา บางทีบอกที่เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานที่บ้านก็แล้วแต่ อาทิตย์เนี่ยจะได้โชคลาภเนี่ย จากลางสังหรณ์ จากเซนส์เป็นคนที่ ทำอะไรโดยใช้ สิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ ส่งชื่อสกุลให้อาจารย์นะจุดเทียนมหาโชคลาภนะแล้วเราอ่ะ จะได้เอาชื่อสกุลมาขานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนใกล้ๆเวลาหวยออกแล้วก็อย่าลืมใช้คุณสมบัติประจำวันที่อาจารย์น่ะได้บอกเอาไว้และขอให้ทุกๆคนนะมีโชคมีลาภได้ปลดหนี้ปลดสินได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี กันในงวดนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ รอฟังนะการขานชื่อของเราต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทียนมหาโชค